หายโกรธหรือยัง
ยังอะ เลี้ยงข้าวก่อนสิ
น้องครับ
จะรับอะไรดีคะ
เอา
อ้อน
เจ ทำงานที่นี่เองเหรอ
อืมใช่ใช่แล้ว มากับใครอะแฟนเหรอ
อืม นี่ชื่อริวอยู่คณะศิลปกรรม ริวนี่เจเพื่อนใหม่เราเองอยู่คณะเดียวกัน
สวัสดีครับ
ดีค่ะ แหมน่าอิจฉาจังเลยนะมากับแฟนด้วย
คือ ไม่ครับคือวันนี้วันเกิดเขาอะฮะ
วันเกิดอ้อนเหรอสุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบใจจ้ะ
เอาละฉันไม่กวนละเธอดูอาหารไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันมาอีกที
อ้อนนี่สนิทกับเพื่อนใหม่เร็วดีเนาะ
อ๋อไม่ใช่หรอกก็พอดีเราอะโดนทำโทษด้วยกัน เออริวเรื่องนั้นคือจริงๆแล้วอะ
ช่างมันเถอะอ้อน วันนี้เนี่ยเราจะไม่คุยเรื่องอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกันตกลงไหม แล้วของขวัญน่ะ
ของขวัญอะไร
ที่ให้ไปไง
อ๋อ นี่ ลึกมากเลย นี่ เราว่าเราจะใส่ตลอดเลยแหละ ไม่ทำหายหรอก
เก็บไว้ดีๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ยอมอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยอย่านะ เฮ้ย พวกนายเล่นมันเกลือนักดิ เดี๋ยวพ่อกลับมาก็ซวยหมดหรอก นี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เราแอบเช็คตารางงานของพ่อแล้ว วันนี้มีงานเลี้ยงตอนกลางคืนเว้ย พ่อกลับดึก เฮ้ยต่อเลย เฮ้ย เฮ้ยส่งมาแล้ว เฮ้ยออกมา เฮ้ย พี่ขวาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เคย เฮ้ย เฮ้ยส่งมาแล้ว เฮ้ยออกมา เฮ้ย เฮ้ย พ่อ
แค่เธอพูดจา และหันมายิ้มให้ฉันก็คิดไปไกลถึงเธอ เก็บไปฝัน ว่าเธอแค่ทักทาย แบบเพื่อนทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรมากมาย
ไม่รู้เหรอ เห็นพวกนายนะท่าทางดูบอบบาง แถมหน้าตานะ ใสกว่าพวกเราซะอีกอะมันก็ดูคล้ายๆกับพวกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย
พวกคุณหนูมันแย่ตรงไหนเหรออ้อน
เอ้าไม่เห็นหน้าถามเลย ก็คนพวกเนี้ยนะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ใจเสาะ แถมทำตัวน่ารำคาญมากๆเลยด้วย
ถึงรู้ว่าเธอรักใครรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็จะรัก
รอบ20
มันน่าอับอายจริงๆเป็นลูกทหาร เวลาพ่อไม่อยู่ ก็ทำตัวเหลวไหลไร้ระเบียบ สิ่งที่พ่อปลูกฝังพวกแกมาตลอด มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
โทษครับพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วครับ
พ่อก็หวังว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป พ่อจะไม่ได้เห็นสภาพแย่ๆอย่างนั้น ในบ้านหลังนี้อีก เอา ไหนลองว่าคำขวัญของพวกเราสิ ว่ามันคืออะไร
มีวินัยกล้าหาญอดทนครับผม
ก็ยังดี ที่ยังจำกันได้ เป็นลูกผู้ชาย ทำผิดก็ต้องกล้ารับผิด ถ้าอย่างนั้น วิ่งต่ออีก15 รอบ แล้วท่องคำขวัญของพวกเราไปด้วย มันจะได้จำกันให้ขึ้นใจ ปฏิบัติ ตามข้าพเจ้ามา
มีวินัยกล้าหาญอดทน มีวินัยกล้าหาญอดทนมีวินัยกล้าหาญอดทน มีวินัยกล้าหาญอดทน
ตั้งใจเรียนนะครับลูกปิ๊กนะครับ ต้องทำเกรดเอให้คุณแม่
โอ้
ทุกวิชาเลยนะครับลูกปิ๊กคุณหญิงแม่จะได้ภูมิใจไงล่ะครับนะครับ
ครับผม คุณหญิงแม่ฮะคือว่าเย็นเนี้ยฮะ
ครับ
เดี๋ยวลูกบิ๊กขอกลับเองนะครับไม่ต้องมารอนะครับ
อุ้ยตายแล้ว ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ กลับเองคุณหญิงแม่ก็เป็นห่วงลูกปิ๊กแย่สิครับ ใช่อันตรายครับ
แต่ว่าผมนัดเพื่อนไว้แล้วอะครับ
นัดเพื่อนคุณหญิงแม่ไม่ว่าแต่คุณหญิงแม่ไม่อนุญาตให้ลูกบิ๊กกลับเองเป็นอันขาดเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้คุณหญิงแม่จะสั่งให้คนรถเนี่ยมารอรับลูกบิ๊กนะครับนะครับแล้วก็ถ้าลูกบิ๊กอยากจะกลับดึกยังไงลูกบิ๊กก็โทรศัพท์ไปบอกคุณหญิงแม่ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะดีค่ะคุณหนูขาเนี่ยนะคะโทรศัพท์มือถือนะคะเราใส่ไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหนูขา
แต่ว่า ครับ
นะคะนะคะ
โทรได้เลยนะครับ
ครับผม ยังไงเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกันนะครับคุณหญิงแม่ครับ
อ๋อครับ
ครับ โอ้ คุณหญิงแม่ครับโอ้ลืมก่อนเลยฮะโอ้โห โอ้โหลืมก่อนคุณแม่ครับโอ้โห
ช่วยกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเย็นนี้คุณหญิงแม่มารอ
ผม โอ้โหครับโอ้โห
จะอะไร
หอมครับแม่พอดีเลยครับแม่ พอดีพอดีเลยฮะโอ้โห
แก้มกันด้วย มันน่าเกลียดเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่ อยู่มหาลัยแล้วยังต้องมีคนใช้ตามอีกเหรอวะ
อย่าให้ฉันรู้นะว่าอยู่คณะไหนอะไม่งั้นนะฉันจะทำให้เป็นแมนให้ได้เลยคอยดูดิ
ครับ ครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ดูข้างหลังดูคุ้นๆนุ้ย
แต่ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆโบมันบาดใจมาก
เหมือนกันเหมือนกัน
ไปดีกว่า
ยังไม่ไปโอ้ย
ข่าวดีฟังทางนี้ฟังทางนี้ใครที่สนใจหนังยุคคลาสสิกตอนนี้ชมรมเรารักหนังเปิดรับสมาชิกใหม่แล้ว อย่าพลาดโอกาสนี้แล้วจะเสียใจนะสำหรับใครที่ชอบหนังแอคชั่นเราจะฉายหนังของสองดาราผู้ยิ่งใหญ่มิตรชัยบัญชาและเพชรราโชวราชรับไปรับไป5 โมงเย็นพบกันที่ชมรมเรารักหนังนะพลาดแล้วจะเสียใจ รับไปรับไป ขอบใจนะขอบใจนะขอบใจนะมาเร็วมาเร็วเร็วหนังยุคคลาสสิกหนังยุคคลาสสิก
ชมรมคนรักมิตรชัยบัญชาแหวะไม่เอาด้วยหรอกถ้าทางจะมีแต่หนังโบราณให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ายก อะไรอะไรกระซิบอะไรฮะ
ค่ะ
ได้ยินนะนี่ถ้าไม่ชอบก็เอามานี่ไม่ต้องยุ่งเลย เด็กสมัยนี้ไปเลยไปไม่รู้จักคุณค่าของงานศิลปะเอาซะเลย เห็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรไปหมดอ่ะ ขำลายไม่ใช่แทบพงงามนะ เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะโอ้โห นี่ ทิ้งเลยเหรอโอ้โหนี่ ทีหลังไม่อยากได้ก็ไม่ต้องรับไปสิโอ้โห นี่อยู่คณะอะไรรหัสอะไรฮะ นี่ อย่ามาลงเรียนวิชาฉันแล้วกันนะ ให้ซ่อมจนลืมเลยไปไปให้พ้นเลยไป โอ้ ยคนอุตส่าห์ทำทั้งคืน ต้องกลับไปรีดซะแล้ว โอ้ยโอ้ยไอเด็กพวกนี้เนี่ย เอา โอ้ โอ้ย โอ้ สนใจหนังยุคคลาสสิกมา รับไปรับไปอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ อย่าให้รู้ว่าทิ้งนะ
เฮ้ยนาตาลีหาตั้งนานมาอยู่นี่เอง
นาตาลี
นาตาลี
ฮะ แกเป็นอะไรของแกวะเมออยู่ได้ แกเป็นอะไรปะวะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนี่ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย เมื่อวานนะ พวกเราก่อม็อบกันจนพวกรุ่นพี่ๆอ่ะจ๋อยไปหมดเลย
ใช่แล้วฉันก็ได้เพื่อนใหม่มาอีกตั้ง3 คนน่ะไว้ว่างๆนะฉันจะแนะนำให้แกรู้จักนะเว้ย วันนี้ฉันมีเรียนกฎหมายกับแกปะวะ
นาตาลี
นาตาลี อะไร
วันสองวันนี่แกเป็นอะไรของแกวะท่าทางแปลก
คือ ฉัน คิด
ๆคิดอะไร
บอกมาดิคิดอะไร
คือฉันคิดว่าฉัน กำลังไม่มีอะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
บอกมาดิแกบอกมาเลยฉัน ช่วยได้นะเว้ยใช่ไหม
เออ
บอกมาดิ
กำลังอะไร
คือ ฉันคิดว่าฉัน กำลังมีความรักอะ
ฮะ แกเนี่ยนะ กับใครวะ
อย่าบอกนะว่าเป็น
ชมรมเรารักหนังชมรมของคนทันสมัยมิตรชัยบัญชาเพชรราไม่มีวันตายชมรมเรารักหนังยิ่งใหญ่อมตะตลอดกาลชมรมเรารักหนังชมรมของคนทันสมัยมิตรชัยบัญชาเพชรราไม่มีวันตายชมรมแห่งความอมตะคลาสสิกตลอดกาลชมรมเรารักหนังครับชมรมเรารักหนังมิตรชัยบัญชาเพชรราไม่มีวันตายชมรมของคนทันสมัย ชมรมเรารักหนังชมรมเรารักหนังชมรม
ขอ แผ่นเดียวอาจารย์ รักหนัง
อ๋อ นี่มันนักเลงนี่
โอ้ยไม่ใช่ครับอาจารย์ แต่แผ่นหนึ่งนะ แผ่น
เนี่ยนะ
นี่เลยรักเรารักหนังนะครับ
เดี๋ยว ให้แล้วจะทิ้งหรือเปล่า
โอ้ยไม่ทิ้งแล้วฮะ
เดี๋ยว แน่ใจนะ
ชัวร์เลย ขอบคุณครับ
ทิ้งแช่งนะ
โอ้ยจูดเลยอาจารย์ ขอบคุณครับ
แช่งจริงนะ
โอ้โหชัวร์อาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์
ชมรมเรารักหนังชมรมเรารักหนังสุดยอดแห่งความทันสมัยคลาสสิกอมตะตลอดกาลมิตรชัยบัญชาเพชรราไม่มีวันตาย
นี่เหรอวะอาจารย์ภูของแก
ใช่คนนี้แหละ
เป็นไงหล่อไหมล่ะ
ก็เท่ดีนะเว้ย มิน่าล่ะแกถึงได้คลั่งไคล้ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย มีแฟนคลับด้วยเหรอวะเนี่ย แล้วแกจะไหวอะนาตาลี
ก็น่าจะดีฉันก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยโบขอฉันเถอะ
อาจารย์ค่ะ ลูกบาสค่ะ
เธออีกแล้วขอบใจมากนะ อ้าวโบมีอะไรหรือเปล่าครูนัดซ้อมตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ คือพอดีโบพาเพื่อนๆมาดูการซ้อมอะค่ะ
มาดูซ้อมตอนนี้ก็มีอาจารย์ซ้อมอยู่คนเดียวนะกว่าคนอื่นเข้ามาจะเป็นตอนเย็นน่ะ
คือหนูมาดูบรรยากาศนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูว่าบรรยากาศแถวนี้นะคะมันดีดีค่ะอาจารย์
งั้นเหรองั้น ตามสบายนะเดี๋ยวอาจารย์ไปซ้อมก่อนนะ
คนอะไรวะเนี่ย ทำอะไรก็ดูดีดูเท่ไปหมดเลย
เฮ้ยอ๋อง นี่วันนี้เรายังไม่ได้เจออ้อนเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าอ้อนไปไหนเนี่ย
โอ้โห ไม่เจอกันปั๊บเดียวบนคิดถึงกันอีกแล้วโอ้โหเนี่ยถ้าคิดถึงมากนักนะ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่โต๊ะประจำสิวะ อ้อนน่าจะอยู่ตรงนั้นนะเว้ย เฮ้ยถามจริงเหอะ ถ้าเกิดว่านายไม่เจอเราสักพักหนึ่งเนี่ย นายจะบ่นคิดถึงเราไหมวะ
เฮ้ย ไม่ได้เป็นเกย์นะไฟ
เฮ้ย นี่
เฮ้ยนายเป็นอะไรของนายเนี่ย
โอ้โหใหญ่คิตตี้ตัวกวนนะเด้ ไอ้เว้ย
เร็ว
เร็วเร็วเลิกชมรมไหนหรอที่จะไปเลิกกันเย็นเนี้ย
เรายังไม่รู้เลยอะว่าจะเลือกชมรมอะไรดี แต่กะว่าเย็นนี้เนี่ยจะไปดูที่หน้าตึกซะหน่อยอะว่ามีชมรมอะไรน่าสนใจบ้าง
แหมบังเอิญจังเลยเนอะงั้นเดี๋ยวเย็นเนี้ยเราไปด้วยกันนะไปเลิกชมรมกันไง
เฮ้ยคืองี้คือชมรมที่เราสองคนชอบเนี่ยนะคงไม่เหมาะกับเธอหรอกคิตตี้ นะ
ไม่แล้วเธอจะเลือกชมรมไหนกันหรอ
คือ
คิดหรือยัง
ชมรมดนตรี ชมรมดนตรีเลยเธอไม่ชอบอยู่แล้วไม่เหมาะกับเธอเลยคิตตี้เชื่อเราสิ
ใครว่าล่ะคิตตี้นะเกิดมาเพื่อร้องเพลงโดยเฉพาะเลยรู้หรือเปล่า
เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้คิดว่าจะเข้า
คืองั้นเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชมรมดนตรีเลยนะเพราะว่าถ้าเราอยู่ชมรมเดียวกันเนี่ยเราจะได้เจอกันทุกๆวันทุกๆวันนะ
งั้นโอเคเดี๋ยวเย็นนี้นะคิตตี้จะไปรอริวกับอ่องที่หน้าชมรมดนตรีโอเค เดี๋ยว เธอสองคนมีเรียนกฎหมายด้วยไม่ใช่หรองั้นเดี๋ยวคิตตี้ไปจองที่ไว้ให้นะ
เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้
โอเค ไม่ต้องพูดเลยอ่ะนัดกันไว้แล้วอ่ะนะ โอเคปะ งั้นเดี๋ยว คิตตี้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าลูกแพรรออยู่บ๊ายบาย
ไอ้บ้าอ๋อง อะไร นี่ แล้วนายจะไปโกหกเขาทำไมวะเนี่ย ก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราจะไม่เลือกชมรมดนตรี จะไปลองชมรมอื่นดูบ้างอ่ะ
ปะโถเว้ยถ้าขืนบอกยายคิตตี้นี่ไปตามตรงนะมีหวังได้เกาะติดนายเป็นแตงเมแน่เลย
นี่ นายก็คิดมากไปหรือเปล่า เขาอาจจะอยากมีเพื่อนทำกิจกรรมก็ได้ โห
โอ้โห นี่ริวมันแกล้งโง่หรือว่ามันโง่จริงวะ
แดน เห็นพวกออนบ้างป่ะ
อ้อนเหรอ ไม่เห็นเลยวะทำไมวะ
เมื่อเช้าดิ ไม่รู้ว่าอ้อนน่ะเห็นหรือเปล่าว่าแม่เรามาส่ง
แม่นายมาส่ง แล้วทำไม แกกลัวเขาจะหาว่า เป็นลูกแง่หรือไง
ไม่ใช่เปล่า
แล้วทำไม นี่แกทำอะไรทุเรศทุเรศไปได้ไงวะ ฮะ
มันก็ ไม่เชิงนั่นหรอกแต่ว่าอย่าให้อ้อนเห็นละกัน
ทำไมวะ เอ๊ะ หรือว่าแกมีอะไรที่ไม่เคยบอกฉันหรือเปล่า ฮะ
ไม่มี ไม่มีอะไรก็มีอะไรก็บอกแกหมดแล้ว ดูอะไรอยู่เนี่ยดูอะไรอยู่
อ๋อ พวกเนี้ยเหรอ มันคือใบปลิวของตามชมรมต่างๆไง แต่เฮ้ยนายดูนี้นะ นี่ นี่เลย เด็ดสุด
โอ้โห เหม็นเปรี้ยวมากเลยแดน
เฮ้ย นายดูดีดิ มันเชยยังไงวะ
ชื่อชมรมเรารักหนังก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันดูเฉยๆยังไงบอกไม่ถูกนะแดน
นั่นแหละที่เขาต้องการ ความแปลกนะบิ๊ก ก็คือการเรียกร้องความสนใจ นี่ นายลองคิดดู ถ้าเกิดนายเอาใบปลิวเนี่ยนะ ไปแปะธรรมดาเนี่ย ใครก็จะไปสนใจ แต่นี่เขาเรียกว่าแฟชั่นย้อนยุค ดูใหม่
โอ้โห
อ่ะ ดู
ย้อนยุคได้ใจมาก